จิตใจของเขาเป็นอกุศล หลังจากที่ตายไปแล้วเขาจะเกิดทันทีเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉาน อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าจิตใจของเขาเป็นกุศลในช่วงก่อนใกล้ตายนี่นะฮะวิถีจิตนี้เป็นกุศล เมื่อจุติจิตเกิดขึ้นดับไป ปฏิสนธิจิตก็เกิดขึ้นในภพใหม่เขาก็เกิดเป็น มนุษย์บ้างเทวดาบ้าง รูปพรหมอรูปพรหมตามสมควรแก่กรรมของตนของตน ฉะนั้นที่ประเด็นถามว่าเมื่อ ตายไปแล้วไปเกิดเป็นอสุรกาย จิตใจของบุคคลคนนั้นก่อนใกล้ตายจะต้องเป็นอกุศลจิตโดยแน่นอนเป็นอกุศลจิตนะฮะ จะมีอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาอารมณ์สาม กรรมอารมณ์ก็ได้แก่กุศลกรรมหรืออกุศลกรรมที่เคยทำไว้ เจตนาไอ้ความรู้สึก ก่อนหน้านั้นที่เราเคยฆ่าสัตว์ก็ดีลักทรัพย์ก็ดีประพฤติผิดในกามเป็นต้นก็ดี ในเจตนาเหล่านั้นก็เป็น กรรม แล้วกรรมนั้นมาปรากฏเป็นอารมณ์ในเวลาใกล้ตาย กรรมนั้นก็เลยเรียกว่ากรรมอารมณ์ ส่วนกรรมนิมิตอารมณ์เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องหมาย ของกรรม อย่างเช่นว่า จะไปฆ่าสัตว์หรือลักทรัพย์ ก็มีอุปกรณ์มีเครื่องมือมีแหมีอวนมีหอกมีเหลาเหล่านี้ ถ้าหากว่าภาพเหล่านั้นมาปรากฏในเวลาใกล้ตาย โดยเป็นอารมณ์ให้กับวิถีจิตนี้ เครื่องหมายหรืออุปกรณ์นั้น ก็จะจัดเป็น เครื่องหมายของกรรม ที่เป็นอารมณ์ก็เลยเรียกว่ากรรมนิมิตอารมณ์ พอจุติจิตเกิดขึ้นดับไปก็จะทำให้บุคคลคนนั้นไปปฏิสนธิ เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเป็นคตินิมิต ก็เป็นรูปารมณ์ที่มาปรากฏทาง มโนทวาร ที่ตัวเองไม่เคยใช้สอยไม่เคยเสวยไม่เคยพบเห็นมาก่อน ถ้าหากว่าเกิดในอบายก็จะมีภาพเปลวไฟ มาปรากฏ มีภาพของ ป่าทึบ เหวถ้ำเป็นต้น มาปรากฏ เมื่อบุคคลคนนั้นตายไปก็ไปปฏิสนธิ เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายตามแต่กรรมของตนของตน มันก็จะลักษณะนี้ นั้นเวลาใกล้ตายนะฮะจิตใจเป็นอกุศลนั่นแหละก่อนใกล้ตายก็จะเป็นเหตุให้ไปอบาย เป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานตามสมควรแก่กรรม ถ้าจิตใจเป็นกุศล ก่อนใกล้ตายก็มีโอกาสไปเกิดในสุคติเป็นมนุษย์เป็นเทวดาตามแต่กรรมของตนเหมือนกัน นั้นตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็สำคัญนะถ้าเราสั่งสมกรรม ประเภทไหนไว้มาก เวลาใกล้ตายเนี่ยจิตใจของเราก็จะ เป็นไปตามกรรมนั้นๆได้ง่าย หมายว่าถ้าเราทำบุญทำกุศลในการให้ทานรักษาศีลอยู่บ่อยๆ เวลาใกล้ตายจิตใจของเราไม่เศร้าหมองเนี่ยก็มีโอกาสไปสุคติ แต่ถ้าหากว่าใครก็ตามทำอกุศลกรรมอยู่เนืองๆฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอยู่เนืองๆในเวลาใกล้ตายเนี่ยโอกาสที่ใจจะนึกถึงกุศลกรรมมันก็เป็นไปได้ยาก นั้นก็มีแต่ทางที่จะไปทุคตินั่นแหละ นี้เกี่ยวกับในเวลาใกล้ตายเนาะ มีลูกไหน จะถามอะไรครับ
ต่อ แยกคำถามต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง ที่เมื่อกี้นี้ขณะที่ตายไปแล้วที่ว่าตายแล้วเกิดใหม่ทันทีโดยไม่มีระหว่างขั้นเนี่ย
ครับ
เขาจะในระหว่างนั้นน่ะเขาจะไป ปฏิสนธิกับคนที่กำลังตั้งท้องอยู่หรือว่าไปเกิดเป็นตัวโตๆใหญ่ๆเลย
มีคำถามว่าเมื่อจุติและปฏิสนธิเลยทันทีโดยไม่มีระหว่างขั้น บุคคลคนนั้นจะไปเกิดในท้อง หรือว่าจะไปเกิดและโตทันที เราก็ต้องรู้ว่าไอ้เขาไปกำเนิด ในกำเนิดประเภทไหน นี่อ่านว่ากำเนิดหรือกำเนิดนะ กำเนิดนะ ตามพจนานุกรมนะกำเนิด ผมได้ยินบางทีเขาอ่านว่ากำเนิดกำเนิดผมก็เลยสับสนตกลงกำเนิดนะฮะตามพจนานุกรม เมื่อตายแล้วเกิดทันทีจะเกิดในท้องหรือว่าจะผุดโตทันทีเราก็มาเทียบเคียงเกี่ยวกับกำเนิด4อย่างก่อน ชลาภุชกำเนิดในอย่างที่หนึ่งเกิดในครรภ์ อัณฑชกำเนิดก็เกิดในไข่ สังเสทชกำเนิดเกิดในที่ชื้นแฉะ น้ำครำ ที่สกปรก สี่โอปปาติกะกำเนิด เป็นการผุดโตทันทีเกิดขึ้นมาก็โตทันทีเลย นี่อยู่ที่ว่า บุคคลคนนั้นตอนตายแล้วไปเกิดเป็นอะไร ถ้าไปเกิดเป็นมนุษย์ ก็อยู่ที่ว่ามนุษย์ยุคไหน เพราะมนุษย์ที่เกิดในครรภ์นี้ก็มี คนที่เกิดในครรภ์นี้ก็มี ซึ่งยุคสมัยนี้ มันแน่นอนต้องเกิดแบบนี้แน่นอน เกิดในไข่นี่ก็มีคนเกิดในไข่นี่ก็มี คนที่เกิดในเลือด เมื่อแม่คลอดออกมาแล้ว ก็มาเกิดในจากเลือดของแม่นั่นแหละไม่ได้เกิดจากท้องทีเดียวนี่ก็มี โอปปาติกะที่ผุดโตทันทีโดยไม่มีพ่อแม่นี่ก็มี ฉะนั้นก็มีโอกาสถ้าเกิดเป็นคนก็มีโอกาสเกิดได้ทั้ง4ประเภทแต่ในยุคปัจจุบัน ประเภทนี้ ถ้าหากว่าในยุคต้นกัปก็เป็นประเภทโอปปาติกะ ถ้าหากว่าเขาตายจากชั้นอาภัสรพรหมมาเกิดในยุคต้นกัป บุคคลคนนั้นก็โตทันที ไม่ต้องเข้าไปในท้องของแม่โตทันทีเลยคือโตทันที แต่ถ้าหากว่าในยุคปัจจุบันเขาก็เกิดในท้องของแม่ อันนี้ก็จะ ปฏิสนธิในครรภ์ของมารดา ซึ่งการถือปฏิสนธิในครรภ์ของมารดานี่ก็คือจะต้องมีองค์ประกอบ ว่า มารดาบิดานี่อยู่ร่วมกัน คำว่าอยู่ร่วมกันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีความสัมพันธ์ มีการเสพอสัตธรรมในขณะนั้น หมายว่าโอกาสที่เชื้อของพ่อของแม่นี่เจอกัน อันนี้เทียบเคียงจาก ตอนที่พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายา วันนั้นเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน8 8 2 หน15ค่ำเดือน8อาสาฬหบูชา ในวันนั้นพระนางสิริมหามายาเนี่ยสมาทานศีลอุโบสถ เมื่อสมาทานศีลอุโบสถ ข้อหนึ่งก็คือต้องเว้นจากการ อยู่ร่วมกับบุรุษคืออยู่ร่วมกับสามีข้ออพรหมจริยา แล้วในขณะนั้นน่ะเมื่อไม่มีการอยู่ร่วม กับสามีของตน ก็ต้องไม่มีการ เสพเมถุนธรรม แต่ว่าพระโพธิสัตว์ของเราก็มาถือปฏิสนธิได้ ในพระครรภ์ของนางของพระนางศรีมหามายา แล้วก็อยู่ที่ว่าเชื้อ ของพ่อกับของแม่เนี่ยเจอกันอยู่ร่วมกันในที่นั้น แล้วมารดาก็มีฤดูแล้วก็มีสัตว์มาถือปฏิสนธิ จะต้องมีสัตว์มาถือปฏิสนธิถึงจะมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นสัตว์อะไรขึ้นมา สำคัญตรงที่มีสัตว์มาถือปฏิสนธิ ถ้าหากว่าชายหญิงอยู่ร่วมกันแล้วมารดามีฤดูแล้วแต่ไม่มีสัตว์มาถือปฏิสนธิ ก็ไม่มีการอุบัติเกิดขึ้นเป็นสัตว์เป็นบุคคลขึ้นมา ไม่มีการกำเนิดเป็น มนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรขึ้นมานะครับ ดังนั้นชลาภุชะเนี่ยเกิดในครรภ์ เมื่อตายแล้วเกิดทันทีถ้าบุคคลคนนั้นเป็นประเภทนี้ก็เกิดในไข่นะครับ อัณฑชะเกิดในไข่ มีพระอรหันต์ ที่ ท่านเคยกล่าวไว้ในตำราทางศาสนาว่าเกิดจากไข่นี่ก็มี แต่ในรายละเอียดไม่ได้บอกความเป็นมาเป็นไปว่า ท่านเป็นมายังไงเพียงแต่บอกว่าพระอรหันต์รูปนั้นเนี่ยเกิดจากไข่ ก็คือแทนที่จะเกิดจาก ท้องของคนปกตินะ เกิดจากไข่ของ สัตว์เดรัจฉาน ไปอยู่ในท้องของสัตว์เดรัจฉาน ถึงแม้จะอยู่ในท้องของสัตว์เดรัจฉานบุคคลนั้นพอคลอดออกมาก็เป็นคน เป็นคนนะอยู่ที่ว่า ถ้าพ่อ เป็นคน แม่จะเป็นคนหรือสัตว์เดรัจฉานก็ตามลูกออกมาจะเป็นคน ถ้าพ่อเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ว่าแม่จะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือเป็นมนุษย์ก็ตาม นะ ลูกที่ออกมาเป็น สัตว์เดรัจฉาน นะอยู่ที่พ่อเป็นสำคัญ อันนี้สามารถอ่านได้ในภูริทัตชาดก ตอนที่ท่านแสดงถึงประวัติของ พระโพธิสัตว์ของเราตอนบำเพ็ญศีลบารมี พระนางสมุทชานะ ซึ่งเป็นพระมารดาของพระโพธิสัตว์เนี่ย เป็นลูกของคนกับนาค แต่พ่อเนี่ย เป็นคน พระนางสมุทชาก็เลยเป็นคน ทีนี้พระนางสมุทชานั้นเป็นมารดาของพระโพธิสัตว์ คือเป็นมารดาของพระภูริทัต ซึ่งมีพ่อเป็นพญานาค เมื่อพระนางสมุทชาซึ่งเป็นคนนั่นแหละอยู่กับ สามีของตนที่เป็นพญานาคเมื่อมีลูกออกมา พระ โพธิสัตว์พระภูริทัตนี่ก็เลยเป็นพญานาคเป็นสัตว์เดรัจฉานไปด้วย นั้นถ้าพ่อเป็นคน ลูก ที่ถือกำเนิดในท้องของแม่ไม่ว่าแม่จะเป็นคนหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตาม ลูกก็จะเป็นคนด้วย ถ้าหากว่าพ่อเป็นสัตว์เดรัจฉาน ลูกที่ถือกำเนิดในท้องของแม่ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เดรัจฉานก็ตาม ลูกก็เป็นสัตว์เดรัจฉานด้วย ฉะนั้น เมื่อเกิดในไข่เนี่ยแสดงว่าผู้เป็นพ่อจะต้องเป็น คนแต่แม่เป็น สัตว์เดรัจฉานประเภทที่มีไข่นะครับ ส่วน สังเสทชะกำเนิดเนี่ย ในสมัยหนึ่ง ประวัติของพระนางอุบลวรรณาเถรีในอดีต นางก็ได้ให้กำเนิด ลูกชาย500ทำบุญและปรารถนาขอให้มีลูกชาย500ลูกชายเนี่ยพอนางตั้งครรภ์เนี่ยคลอดลูกชายออกมาเนี่ยที่เป็น คนที่คลอดจากครรภ์